นะครับ การชีวิตเรื่องนี้นะครับ มันกำลังทำงานในตัวของมัน จะดำเนินไปเรื่อยๆทำให้เรื่องทุกอย่าง มันชัดขึ้น ชัดขึ้น เหมือนหลอดไฟครับ นี่คือแสงเทียนครับ นี่เปรียบเสมือนแสงเทียนนะครับ อันนี้คือหลอดไฟนะครับ เห็นไหมครับ แสงเทียนจะคู่กับหลอดไฟนะครับกำลังทำงานในตัวของมันเอง ไม่ว่าใครนะครับ จะพูดอะไรยังไงนะครับเรื่องจริงมันก็คือเรื่องจริงนะครับกรรมมันกำลังทำงานจงเชื่อเถอะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ว่ากรรม มันมีอยู่จริง เวรกรรม ตามสนอง มันมีอยู่จริง เวรกรรม ตามสนอง มันมีอยู่จริง ไม่ต้องรอชาติหน้า ชาตินี้แหละครับ ชาตินี้แหละครับ เพราะว่าชาตินี้ มันมีจรวด กรรมจิตติดจรวด ใช่ครับ คำสาบานของลุง มันกำลังทำงาน ใช่ครับ คำสาบานของลุง มันกำลังทำงาน Good morning นี่นะครับ มันกำลังทำงานในตัวของมัน จะดำเนินไปเรื่อยๆทำให้เรื่องทุกอย่าง มันชัดขึ้น ชัดขึ้น เหมือนหลอดไฟครับ
<laughs> ได้ยินไหมคะว่าเขาพูดอะไร เขาพูดเขารู้ตัวหรือเปล่าตอนเขาพูด ไม่รู้ว่าเขาเขารู้ตัวไหม ไม่รู้ตัวเออไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้เขาพูดหรือเปล่านะคะ อยู่ดีๆก็ออกมาพล่ามแบบ เหมือนรู้สำนึก เหมือนรู้ว่าชะตา เหมือนกับรู้ชะตาชีวิตของตัวเอง เหมือนกับรู้ว่าสิ่งที่เขาสาบานเอาไว้นั่นน่ะ มันกำลังจะกลับมาทำร้ายเขา แล้วพวกเรา พวกเราจะสงสารเขาดีไหมคะ สงสารดีไหม คำพูดเหมือนคนกำลังหมดอะไรแต่อยาก ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง พูดเหมือนคนที่ ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่อีกต่อไป นะคะ พูดเหมือนกับคนหมดหวังสิ้นหวัง มัน ก็ไม่รู้ว่าอะไรโดนใจเขานะคะ แต่เขาพูดออกมาแบบนั้น ทำให้คนงง งงว่าเฮ้ย มันรู้ตัวเหรอ เฮ้ยแสดงว่าไอ้มันทำผิดจริงนี่หว่าอะไรเงี้ย คนเขาก็คิดไปต่างๆนานา คำพูดของอ่าคำพูดแต่ละคำที่หลุดออกมาจากปาก ก่อนจะพูดน่าจะคิดให้ให้รอบคอบก่อนว่า โอเค พูดไปแล้วจะมีผลยังไงกลับมาถึงเรานะคะ ก็อย่างว่าแหละความจริงอ่ะก็คือความจริง ไม่มีใครหนีความจริงไปได้นะคะ บนโลกใบนี้ ไม่มีใคร คงไม่มีใครอีกแล้วนะในโลกในโลกนี้นะคะ ที่จะมีข้อหาติดตัวมากมายขนาดนี้นะคะ แล้วยังเอ่อไม่คิดจะหยุด <laughs> ยังดึงชีวิตตัวเองลงไปต่ำไปต่ำไปต่ำไปทุกทีทุกทีนะคะ ไม่คิดว่าอาจจะสำนึกผิดเลยสักนิดเดียว ถ้าเขายอมรับผิดตั้งแต่แรกนะ อาจได้รับความเมตตาจากศาล ได้ลดหย่อนผ่อนโทษให้บ้างก็อาจเป็นได้นะคะ แต่ ดึงดันปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแบบนี้ ทั้งที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีหลักฐานมีพยานชี้ชัด ว่าเขาทำผิด ทุกอย่างเขาทำจริง นะคะ มีหลักฐานชี้ชัดว่าเขาทำจริง ไม่งั้นน่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่กล้าเสี่ยงออกหมายจับหรอก เพราะมันเจ็บ ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นความจริง ผลที่จะได้กลับมามันไม่คุ้มค่าเลยนะคะ ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในใน ใน ในวงการตำรวจนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มกว่าเขาจะออกหมายจับได้แต่ละคดี เขาพินิจพิจารณาหาหลักฐานมาแล้วเป็นปี ในเมื่อเขากล้าออกหมายจับก็แสดงว่าเขามีหลักฐานพยานพร้อมแล้วนะคะ สิ่งที่ออกมาสู่สายตาคนน่ะ ที่ทุกคนรู้จากสื่อต่างๆมันมีแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง อ่าประเด็นสำคัญสำคัญอ่ะเขาเก็บเอาไว้เอาไว้ขึ้นอ่า อ่าในในขั้นตอนของศาลต่อไปนะคะ ถ้าเอามาเปิดเผยหรือว่าเอามาพูด เยอะมากไปนะคะ หลักฐานพยานต่างๆได้อะไรมามั่งอะไรมั่งถ้ามาเอามาสาธยายจนกระจ่างแจ้ง ฝ่ายผู้ต้องหาก็อาจจะหาทาง หลบลี้หนีได้นะคะอาจจะหาข้อแก้ต่างแก้ตัวไว้ทันนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญอ่ะ เขาปิดไว้เป็นความลับเขาจะใช้ในใน ใน เขาจะใช้เวลา อยู่ต่อหน้าศาลอยู่ในพิธีการของศาลเท่านั้นนะคะ คนแบบนี้ ไม่สมควรที่จะได้รับความเห็นใจจากใครเลยนะคะ คือทำอะไรไว้ก็ ก้มหน้าชดใช้กรรม ของตัวเอง แล้วกันนะแล้วก็รอฟังคำพิพากษา ว่าจะติดคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตแต่โทษหนักนะ ฆ่าคนเนี่ย ฆ่าเด็กด้วย เด็กที่ไม่มีความผิดอะไรเลยนะคะ ฆ่าใครตาย แล้วยังไม่ใคร่สำนึก บาปตกผลึก เกาะแน่นถึงแก่นจิต ไม่เคยยอมรับผิดเลยสักนิด ดึงชีวิตให้ตกต่ำอยู่ร่ำไป บาปและกรรมตามทวงคืน ยื่นอาวุธ กระชากฉุดสุดแรงกรรม จำเอาไว้ หนีไม่พ้นบาปกรรมที่ทำไป ฆ่าคนตายต้องชดใช้ตายตามกัน ใครทำกรรมอะไรไว้ มันไม่มีวันหนีพ้น ไม่ว่าจะนานแค่ไหนหรือเร็วแค่ไหน ผลสุดท้ายจุดจบ จุดจบมันก็คือ ชีวิตของเราจะไม่เหลืออะไรอีกเลย ไม่สามารถรักษาอะไรไว้ได้ ข้าวของเงินทองสมบัติต่างๆนานา ที่หาได้มาโดยวิธีไม่สุจริต ก็จะหายวับไปกับตา ไม่เหลือหรอ แม้แต่ชีวิตของตัวเองลมหายใจของตัวเอง ก็อาจจะรักษาไว้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เราก็มารอดูกันต่อไปนะคะว่า เขาจะหลุดปากพูดอะไรออกมาอีกหรือเปล่านะคะ แต่บางทีอ่ะคนเราอ่ะ พูดออกมาไม่รู้ตัวอาจจะเป็น เป็นเหมือนเนี่ยโชคชะตาเหมือนกับว่าเป็นลางสังหรณ์นะคะ มันก็เป็นไปได้เนาะ ในที่สุดก็หนีไปไม่พ้นบาป ถูกลอกคราบหน้ากากออกปอกให้เห็น ใจที่เน่าเละเทะเฟะเปื่อยเป็น ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งเคล้าหนอนเน่าใน ชั่วทั้งกายชั่วทั้งใจเสียไปหมด ทั้งป้อปดมดเท็จคำจำได้ไหม ทุกถ้อยคำพร่ำสาบานไว้อย่างไร ก็จะได้เป็นไปตามคำของตน บาปและบุญหนุนนำให้ได้อย่างนั้น ไม่มีวันหลุดรอดไปได้สักหน ดีหรือชั่วที่ตัวทำตามเวียนวน สุดจะพ้นหนีรอดตลอดไป ทุกเส้นทางสร้างขึ้นเองเพ่งพินิจ ถูกหรือผิดก็คิดเป็นเช่นไฉน บุญเคยทำกรรมเคยสร้างไว้อย่างไร ก็ต้องได้ชดใช้กรรมที่ทำมา